ก็สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อนะครับกับบ่าวญ้อ พอกะเทินนะครับ รายงานสถานการณ์นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหาดคำสมบูรณ์นะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 15 พี่น้อง 15 เมษา 2566 นะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ บรรยากาศตอนนี้เวลานะครับ 3 โมงครึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะทยอยกลับได้บาดนี้ นี่แหละมันสิจังหม่องนี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะครับ ตอนขากลับนี่ โอ้ย อุอังสังขยาพี่น้อง เอา ผู้อยากหด ผู้อยากม่วนก็สิม่วนกันไปนะครับ ผู้ใจฮ้อนแน่ก็เอา เย็นๆ ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ค่อยเว้าค่อยจากันนะครับ ปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง โอ้ อันนี้หม่องจอดรถเด้อ อยู่ข้างบ้านผู้ข้านี่แหละ บ้านบ่าวญ้อนี่แหละนะครับ โอ้ย พวกเงินสะพัดบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ๋ยนะครับ การจับจ่าย การซื้อสิ่งซื้อของนะครับ อยู่ที่หาดคำสมบูรณ์เนี่ย โอ้ มหาศาลช่วงนี้นะครับ เอา ยินดีปรีดากับพ่อค้าแม่ขายละ คือยิ้มเป้ยๆ อยู่ละปานนี้ เบ้ย เมื่อยก็อดเอาเด้อนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ฝากเรื่องราคงราคานะครับ อย่าสุโพดสุโพหลายนะครับ เอาพอดีพองาม เอาพออยู่นำกันได้พี่น้องนะครับ เอา เบิ่งบรรยากาศนะครับ การเล่นสงกรานต์ของนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้กำลังจะขากลับเพิ่นว่า กลับก่อนเด้อว่าซั่น ปีหน้าฟ้าใหม่จะมาว่ากันใหม่เพิ่นว่านะครับ เอา ขอให้ทุกท่านนะครับนำความชุ่มเย็นนะครับ ความสุขสนุกสนานนะครับ ที่พาครอบครัวนะครับ มาเที่ยวหาดคำสมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นหน้าเป็นตากันเลยทีเดียวนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ฝากเรื่องการกินเหล้าเมายาเด้อนะครับ โดยเฉพาะทางโชเฟอร์เพิ่นนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ขับขี่ปลอดภัยนะฮะ ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ พุ้นน่ะ ค่อยๆ ตูด ค่อยๆ หยังไปเด้พี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาเด้นะครับ มื้อนี้ก็บ่หลายเท่ามื้อวานนี้ มื้อวานนี้จังสะระแหน่พี่น้อง โอ้ย ครับ โอ้ รถหกล้อพี่น้อง ช่วงนี้นะ คาแคบ่ต้องล้างเลยล่ะ เอา ซอยกันล้างพี่น้องนะ หดเข้าไปนะครับ ม่วนซื่น โอ้โถ โถ โถ เบิ่ง เบิ่งนะครับพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ สามล้อก็มีนะครับ มีบริการพร้อมคือกันนะครับ หน่วยเคลื่อนที่เร็วบ่ต่อไปนะครับ เอา ค่อยๆ เคลื่อน ค่อยๆ ม่วนกันไป เส้นทางนี้นะครับ เป็นเส้นทางระหว่างหาดคำสมบูรณ์นะครับ บ้านคำสมบูรณ์เฮานี่แหละนะครับ แล้วก็ออกไปทาง สามแยกนะครับ สามแยกเพื่อที่เลี้ยวขวาก็ไปทางอำเภอเซกานะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปทางอำเภอบึงโขงหลงนะครับ พี่น้องก็มาทุกสารทิศคือกันนะครับ มาม่วนมาซื่นกันพี่น้อง โอ้ คักๆๆ นะครับ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง เอา ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับ ที่พี่น้องนะครับได้มาผ่อนคลายนะครับ มาพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำเล่นท่านะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่นะครับ บ่าวญ้อพอกะเทินสิได้ย่างลงไปเบิ่งบรรยากาศทางลุ่มจักหน่อยนะ ทางน้ำจักหน่อย เป็นหยังคือบ่เอาภาพบรรยากาศทางน้ำให้เบิ่งแหน่ อันบ่าวญ้อว่าซั่น โอ้ย บ่าวญ้อแล้วย้านเปียกซะเด้ เพิ่นว่า ย้านเปียกนะครับ ก็เลยบ่ได้เอาภาพบรรยากาศอยู่ทางน้ำนะครับ ทางหาดคำสมบูรณ์ทางใต้นี่ โอ้ คนคือสิกระโพดกระโพพี่น้อง เบิ่งทางถนนนี่ก็บ่แม่นธรรมดานะครับ เอา จวดจาด จวดจาดครับ และก็ในช่วงนี้นะครับ ขออนุญาตขอบคุณนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็ทาง อปพร นะครับ มาอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ในการเดินทางกลับนะครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านของบ่าวญ้อพอกะเทินเด้อ สังเกตได้ฮ้อนหรือบ่ฮ้อน เบิ่งต้นมะพร้าวผู้ข้าละ สิไปทางแอละแน่แล้วพี่น้องนะครับ เป็นจั่งใด 40 องศาครับ บ่ต่ำครับ บ่แม่นธรรมดา อันที่นั่งไปแล้วก็ถ่ายทำไปแล้วก็ โอ้ย เหื่อสัตว์ เหื่อหำย้อยพี่น้อง บ่แม่นธรรมดา อันนี้เป็นบริการที่จอดรถนะครับ อยู่ข้างบ้านบ่าวญ้อพอกะเทินนี่เองนะครับ เอา ยินดีนำครับ